เมนูหอย นั่น <laughs> เอาโอนเด้อ ไปนึ่ง เราก็มาล้างก่อนครับ ใส่เกลือเข้าไปเยอะๆ เดี๋ยวหอยมันจะเน่า เห็นบ่ มันกะสิอันนี้ เห็นบ่ เน่าแล้ว จ่อยแล้ว เอาเกลือใส่แล้ว เฮาก็เทน้ำใส่ครับ ย่านหอยมันแสบตา นี่ หอยจ่อยพะโล้เว้ย โอ้ เดี๋ยวหอยสิแสบตา ขี้ไก่หลืนออก นี่แหละครับ หอยสะอาดแล้ว ล้างหอยเกลี้ยงเลย หอยก็สิบ่เหม็น สะอาดสะอ้าน หอยใหญ่พร้อม ไปนึ่งกันเลยครับ ได้เวลานึ่งหอยแล้วจ้า ใส่เข้าไปเลย ใส่เลย ใส่รสดีนิดนึง เพื่อความอร่อย ใส่เลย ปิด 5 นาทีมาดูกัน สุกแล้วครับ หอย หอย เรื่องของหอย นี่แหละครับ ความมักง่าย นึ่งข้าวใส่กับหอย นี่ละ มักง่ายเกินผมไปบ่มีแล้วในโลกนี้ มันบ่ทันสุกอยู่ สัตว์เอ้ย แม่งยังฮ้อนด้วยตอนนี้ ไป จะมาเบิ่งไว้ มาสู้กินให้เก่า นึ่งหอยแบบถูกวิธี คืออยู่บ่พี่น้องเอ้ย ตำเลย ตำบักหุ่ง กินกับนึ่งหอย มันจะได้อร่อย แจ่วบ่ดี เอาให้มันเละๆ ครับ เผ็ดกว่านี้มีไหม กินหอยแรงดี กินแรงถอย พร้อมด้วยหน่อไม้ต้ม ไป กินกันเลยครับ ไม่ต้องอิหยังมากมายแล้ว หิวแล้ว ตาแดง ส่ำตาบุญโลนเหรอ กินกันเลย หญิงชรากำลังจิ้มหอย กำลังอร่อยอร่อย ผู้เฒ่าเขากินเนี่ยนะ คนโบราณ เอิ้นคนโบราณ กินหงกินหอย ข้าวก็ติดมือ เอิ้นคนขี้คร้าน
เอาถ่ายหาเหี้ยยังคักแน่แต่เด้อ ห่วย แดกเข้าไปนั่น